ตอนตอนนี้ยังฮะตอนนี้ยังตอนนี้ยัง
ท่านนายกคิด
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ เน้นเรื่องรักษาอธิปไตยรักษาดินแดนของประเทศ แล้วก็ดำเนินการทำ กฎหมายนะครับให้เคร่งครัด นะครับตอนนี้ยัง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 ไม่น่าจะ อันนั้นเป็นแนวคิดเมื่อ หากมีการพูดคุยได้แล้วณตอนนี้ยังพูดคุยไม่ได้ นะครับก็ยังไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้น
เบรกหัวทิ่ม นายกอนุทินชาญวีรกูลออกมาปฏิเสธแนวคิดเมืองคู่แฝดอย่างไม่มีเยื่อใยซึ่งเป็นแนวคิดที่เพิ่งจะถูกเสนอขึ้นมาโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของท่านเองเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงลำดับความสำคัญของรัฐบาลในสถานการณ์ชายแดนที่กำลังร้อนระอุโดยท่านนายกได้ให้เหตุผลที่ตรงไปตรงมาว่าแนวคิดนี้ยังไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะหนึ่งยังคุยกันไม่รู้เรื่องและสองซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดคือภารกิจอันดับแรกของรัฐบาลในตอนนี้คือการรักษาอธิปไตยและดินแดนของประเทศไทยและเมื่อถูกถามว่าต้องไปถามความเห็นของคนไทยในพื้นที่หรือไม่ท่านก็ได้ตอบกลับอย่างเฉียบคมว่าถ้าเขาเป็นคนไทยไม่ต้องไปถามอะไรให้ยุ่งยากเลยเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าที่ที่เขาอยู่คือผืนแผ่นดินไทยซึ่งเราไม่ยอมสูญเสียไปอย่างแน่นอน ดังนั้นนี่คือการจัดลำดับความสำคัญและการแสดงภาวะผู้นำของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการจะบอกกับทุกคนว่าในสถานการณ์ที่ยังคงมีความขัดแย้งภารกิจในการรักษาอธิปไตยจะต้องมาก่อนแนวคิดเรื่องความร่วมมือใดๆทั้งสิ้นและนี่คือจุดยืนที่รัฐบาลชุดนี้จะยึดถือต่อไปคุณเห็นด้วยกับท่าทีของนายกรัฐมนตรีหรือไม่ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส podcast ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ